ไม่ไม่ไม่เลย โอ้ยแก เป็นคนตัวเล็กนะ
อืมเหมือนคนมีคนเปิด
เพื่อ กลัวข้อแขนแกใหญ่นะไอ้คอแค่คนแกเล็กกว่าของฉันอยู่แล้วใช่ไหม อืม โอเคโอเค
อันนี้มันมีรอยเปิดแต่เปิดไม่ได้เนาะ มีรอยผมก็เกือบเหมือนกัน เพราะว่า
ไม่ได้ใส่นานแล้วอ่ะพี่จนมัน นั่นอะ ถอดไว้ไม่ได้ใส่นานแล้ว
อืมอ่ะ ต้องตอกให้มันเข้ากับหลอมมันสอดลึก
อืม
อืม เดาว่าไม่น่าจะแพงมาก ถ้าเบอร์นี้นะฮะ
อืม ตัวเล็ก
ไม่เล็กครับ
อ๋อยังมีเล็กกว่านี้อีก
เนี่ยครับ
อ๋อ
อันนี้คือราคาเริ่มต้นอันนี้มันจะใหญ่ขึ้นมาตัวนี้จะเป็นราคา140 บาทนะครับ
อ่า
ยังดี
โอเค
ครับดีถูกต้องครับ
แล้วตัดสายให้อ่ะพี่ แขนเขาคิดเล็กกับผมเอาวัดกับน้องนี่ก็ได้
หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใส่เอง
แขน ใช่
ครับ
อันเนี้ยใส่เองแต่จะเอาให้อีกคนนึงใส่ แต่เขาเป็นคนตัวเล็กกว่า แขนเขาจะเล็กกว่าผมไง
ครับ ครับ
เอาออกอีกสักข้อก็ได้ เพราะเขาเป็นคนตัวเล็กประมาณนี้แหละสูงก
ต้อง
ว่าน้องเขาหน่อยหนึ่ง
ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ข้อมือใหญ่
แต่คนแก่แล้วนะ ข้อมือ เอาออกข้อหนึ่งก่อน
บางคนตัวเล็กๆข้อมือใหญ่ก็มี
อืมน่าจะออกข้อเอาออกข้อหนึ่ง
ได้ครับ
แก่ๆแล้ว เขาไม่ให้คนแก่ใส่
โอเคเลยแหละสเปคนี้นะ
อืม
จริงๆอ่ะจะว่าไปแล้ว เบอร์ เบอร์เครื่องอ่ะ เบอร์เครื่องที่เหมาะกับฐานจริงๆอ่ะต้องบางกว่านี้เพราะว่าตัวล็อกเนี่ย ตัวล็อกมัน ไม่ มันไม่ล็อกขาคือมันเหมือนกับหนีบไปเฉยๆตั้งแต่ตัวเก่าอ่ะ
อืม อ่าอ่า
แล้วมันก็ต้องพอดีกับหน้าเครื่องระดับมันต้องเท่ากัน
อ่า แต่อันนี้มันเหลี่ยมหน่อยหนึ่ง
มันจะเหมือนกับมันจะเกยสูงขึ้นมานิดนึง
อืม
ผมตามเบอร์นี้นะตามเบอร์นี้แต่ถ้าเกิดเล็กบางกว่านี้มีแต่แพงขึ้นอีก
ครับ อืม
แต่ตัวทั่วไปเขาจะไม่มีกัน
อืม
เขาจะมีเบอร์เนี้ยมันเลยถูกมัน มันใช้เยอะก็เลยถูก
ครับ
ครับถูกกว่าเขาแต่จริงๆเฉพาะแต่ตามหลักของเบอร์ของเครื่องถามว่าใช้ได้ไหมนี่ครับไอตัวบานพลาสติกตัวนี้มันจะเอ็นขึ้นเห็นไหม
เอาพอใช้ได้ อ่าอ่า
มันจะเอ็นขึ้นมันจะเอ็นขึ้นตามหลักมันต้องบางกว่านี้ฮะแต่มันจะแพง
อ่าโอเค ครับ
ถามว่าเท่าไหร่ก็200ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนครับ ถ้ามันใช้ได้ตอบโจทย์ที่สุดก็คือตัวฝาเนี่ยถ้ามันปิดแล้วมันไม่ไปอัด นึกออกครับถ้าเกิดบางตัวเรือนเนี่ยมันบางมาก
อืมอืม อืม
แล้วเครื่องเนี่ยมันอัดมันใส่มาเต็มหน้าพอดีอ่ะ ฐานจะใหญ่กว่านั้นไม่ได้แล้วเพราะนั้นปิดฝามันจะปิดไม่ได้แล้วก็ติดฐานเนาะแล้วถ้าปิดได้ขึ้นมาจริงอ่ะคนไม่ประเมินอ่ะพังเลยครับปัก เนาะแกนหักเลย
อืม มันไปบีบเข้าอัดหน้าจอ
อัน นี้น่า ใช่ใช่มันจะบีบอัดตรงข้างหน้าไปด้วยมันอาจจะเสียรูปหรือฐานอาจจะมีการชำรุด แต่นี่ก็ใส่มาแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยว หันมามอง ปรากฏว่าหันมามอง เห็นไหมครับ เดี๋ยวหันมามองแล้วมันไม่เดิน ไม่ได้ใส่นานแค่ไหนแล้วครับ
โอ้ จะไม่2 ปีแล้วเหรอ น่าจะ2 ปีได้ ปีกว่า2 ปีอ่ะ2 ปีอ่ะมี2 ปีอ่ะไม่ได้ใส่
เอาอันนี้มาวางไว้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน ทำไมมันถึง
ก็เปลี่ยนเรือนใหม่ก็เลยก็ทิ้งไว้เลย
ครับ
แต่ก่อนเปลี่ยนมันก็เดินอยู่ปกตินี่แหละก็เปลี่ยนเรือนใหม่ใส่
ทิ้งไว้นานเนาะ
ห้าหกเรือนอ่ะก็เปลี่ยนไปใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าจะวนมาใส่ที
ใช่แต่ที่จริงตัวนี้ก็สวยนะพูดถึง
มันชอบบ้านาฬิกาหน่อยใส่ไปเรื่อยซื้อไปเรื่อย <laughs> อาจจะเป็นคราบเกลืออะไรของมัน
ลองเช็ดดูก่อนครับ โอเค สารเคมีครับ
อืม
มันถ่านมันนาน
มันเป็นคราบอะนะ
เป็นคราบเสียเพราะว่าถ่านมันหมดอายุมันทิ้งไว้นานปุ๊บ
คราบขี้ตะกันมันนะ อืม
มันก็จะออกครับเพราะยี่ห้อเนี้ย แมทเซลใช่ไหมครับ มันจะเป็นที่แม็กเซลเยอะบ่อยถ้าแม็กเซลปล่อยไม่ได้ครับถ้าใช้ยี่ห้อเนี่ย
มันก็จะเป็นคราบเขียวๆเหมือนถ่านนะทั่วไปนะ
ถ้าหมด นะฮะ ก็คือสารเคมีที่ออกจากออกในเนี้ยเวลามันหมดสภาพมันจะกลายเป็น
เออ ครับ
อะไรที่ไฟฟ้าไม่วิ่ง ถ้ามันอยู่ข้างในมันดีแต่ผมออกมามันไม่ดี
อืม
ประมาณนั้นครับ กับชาวบ้านพูดอะออกมาไม่ดีแน่แต่อยู่ข้างในมันดีมาก
อืม
อันนี้เดินแล้วนะครับนี่ครับเข็มนะเมื่อกี้ไม่เดิน
ครับ เออดีกว่าทิ้งไว้เปล่าๆเออไปให้คนแก่ใส่ดีกว่า
เช็ดทั่ว ครับ ดีนะที่มันแค่ step แรกก็แก้ไขได้นะไม่งั้นนั่งดูผมเมื่อยตุ้มแน่ <laughs> อันนี้ดีนะที่ step นี้คือ รอดเลย ติด step เดียว เพราะมันมี หลาย step ครับ ซึ่งอาการที่มันไม่เดินมาครับ ต้องเช็คนู่นเช็คตรงนู้นตรงนี้ อยู่ อ๋อใช่เดี๋ยวทำให้ครับ ตัดข้อก็มี30 บาทเนาะข้างหนึ่ง
ครับ อ่าเป็น 107 เป็น107ใช่ไหม
ที่ เบื้องต้น ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเค จัดเลย
เดี๋ยวผมจะดูความเหมาะสมก่อนว่าข้างไหนข้างนี้เหมาะครับข้างนี้เหลือเยอะมากเลย
อืมใช่ครับ
ข้างนี้เหลือนิดเดียวเอง
นี่ลูกชายเหรอ
ครับผม
ทำเป็นไหมเนี่ย เรียนกับพ่อ
เป็นไหม ไม่เป็น
ต้องซ่อมไหมนะ เออต้องซ่อมไว้ต้องฝึกไว้นะ
เขา เดี๋ยวนี้หายากครับคนที่จะสนใจอ่ะ
เออใช่ ต้องฝึกไว้นะมี
บุคลากร
วิชาติดตัวไปไหนก็ไม่อด
ทีนี้บุคลากรอ่ะมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีใครสนใจกัน แล้วก็น่าแปลกเลยนะว่าตามสถาบันอ่ะเขาไม่มีหลักสูตรเนี้ยงงมากเลยนะ
ครับ
มีแต่คนบอกไม่มีใครสอนนะไม่มีที่ไหนเขาสอนนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ทำหลักสูตรนะ
แต่ส่วนใหญ่นาฬิกาที่เป็นราคาแพงก็ยังเป็นสายแบบนี้แล้วเรือนแบบนี้อยู่นะ เออราคา4-5 ล้านก็ยังเป็นสายแบบนี้อยู่เหมือนเดิมมันไม่ได้แพงเพราะว่าสายหนังหรือว่า มัน
อืม
ตัวเรือนมันอ่ะก็ยังเป็นตัวเรือนเหล็กอยู่
ครับ ครับ
4-5 ล้านไม่ได้ 10 ล้านไม่ได้หรอกก็ยังเป็นเรือนเหล็กอยู่
อ่าจริง แต่ มันมีเป็นแสนมีนะ
อ่า
มีเพราะ
ใช่เป็นแสนอยู่แต่ว่าโอ้โหไซโก้เรือน7-8 แสน
ผมก็ไม่เคย
ก็ยังเป็นเรือนเหล็กอยู่ดี
ผมก็ยังไม่เชื่อนะว่าทำไมพลาสติกทำไมมันเป็นแสนได้ เขาทำไม่กี่เรือนแล้วเขาไปแจกไอ้ฮอลลีวูดอ่ะ
ใช่ ใช่ เออ
แล้วมีลายเซ็น
ปั่นปั่นราคา
ลายเซ็นดาราอย่างเงี้ย มีไม่กี่เรือนในโลกเนี้ย
อืม ปาเต็กซิลิเป้อะไรพวกนี้ก็ยังเรือนยังเป็นเรือนเหล็กอยู่เลย
ตอนนี้กี่โมงลูก
58 59 5 โมง 59
ราคาแม่ง 7-8 ล้าน
ครับคือมองโดยรวมอ่ะลูกค้าก็มองว่ามันก็คือเป็นเหล็ก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พูดถึงที่อยากจะให้เขาเรียนนะ
แต่ตัวสแตนเลสอ่ะมันก็มีเกรดของสแตนเลสนะครับ
อืม
บางคนใส่สแตนเลสเกรดเนี้ยแพ้บางแล้วไปใช้อีกเกรดหนึ่งอ่ะไม่แพ้ก็มีนะ
อืม มี
มันก็เป็นอย่างนี้ด้วยนะมันดีตรงนี้แหละที่มันแพ้
พูดถึงว่าอาชีพนี้ยังใช้ได้อยู่ไงเพราะมันยังทำเรือนเป็นเรือนเหล็กไว้อยู่ตลอด
ครับ
อ่า
กี่โมงกี่นาทีนะทำไม
59
59ตอนนี้5:59นะครับ
ครับ
ก็จะ6 โมงพอดี ทีนี้ผมจะลองดูว่าไอ้ตัว เครื่องนี้ มันปรับ รอบสัปดาห์งะนิดนึงตอนนี้คือรอบสัปดาห์รุ่นเนี้ยมันจะต้องหมุนเข็ม
ครับ
มันต้องหมุนเข็มรอบตาม เวลาของจริงเลยตอนนี้มันวันที่วันตกไปวัน
นี่วันที่30
เปล่าครับวันรอบสัปดาห์ฮะ มัน เว้น มันตัวเล็กนะผมเริ่มมองไม่เห็นแล้ว เมื่อ
พฤหัส
ก่อนยังเห็นครับเดี๋ยวนี้ เล็กมากก็มองไม่เห็นแล้ว
WED
ใช่ไหมที่มันชี้อยู่คือ ไม่ใช่ ที่เขาชี้อยู่คือ FRI อ๋อเมื่อกี้ผมมองกลับหัวผมมองไม่ออก Friday ก็วันนี้จะเป็น WED ต้องย้อนต้
ใช่ต้องย้อนรางวัล
องเยอะเลยเพราะว่า ไม่ประยมเนี่ยมันได้แต่วันที่ครับ
อืม
รอบสัปดาห์ไม่ได้ มีคนหน่อย เขา หมุนนานหน่อย ตั้งรอบสัปดาห์ตัวนี้มันจะหมุนอย่างนี้ครับ พอดีเคารพธงชาติพอดี <laughs> ไม่เป็นไรครับตั้งไปด้วยตั้งด้วยได้ครับ
ครับ
ไม่เสียเวลา เนี่ย หมุนไปอย่างนี้ครับ วันนี้ Sunday แล้วนะครับเห็นไหมตรงกลางจะเป็น
ครับ
Sunday นะ
ครับ
ผมก็จะหมุนไปเรื่อยๆครับ2รอบก็คือ1วันเนาะ นะครับ อันนี้จะมีบอกในส่วนของรอบชั่วโมงนะครับ เป็นตัวช่องกลางนะครับเป็นรอบชั่วโมง
อืม
ส่วนตัวขวามือเนี่ยจะเป็นวันที่นะครับแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นรอบสัปดาห์ นะครับบอกเวลาครบในส่วนนี้ ตอนนี้ก็เข้าวันจันทร์นะครับผมหมุนเข้าวันจันทร์ละ
ไปให้มันถึงวันพฤหัส
วันนี้พุธ
พุธหรือพฤหัส
หนอพุธใช่ไหม
พุธ
พุธครับพุธครับ
พุธ
เดี๋ยวเลยผมหมุนใหม่นะ
เออ
พุธผม
นี่หมุนอีกรอบนึง
หมุนไปอีกรอบใหญ่เลย นะครับโอเคนี่ก็มาวันอังคาร ทั้งวันอังคารละอีกที เพื่อความ ชัวร์ใช่ครับอีกวันเดียว ทีนี้ผมก็จะดูไอ้ตัวล่างเลย พอมาวันพุธปุ๊บผมจะดูรอบชั่วโมงตัวล่างเลย2ที นี่นะครับ แล้วทีนี้วันรอบสัปดาห์ตรงเป๊ะเราก็จะมาเอาวันที่นะครับวันนี้วันที่30ใช่ไหมลูก
วันที่30วันนี้
ครับ ต้องส่องครับเดี๋ยวไม่ส่องเดี๋ยวมันเลย มันเล็ก พอดี30เนาะ เพราะไป พอดีเดือนนี้มี31วันพอดีก็ไม่ต้องปรับไป31ครับประมาณนี้เรียบร้อย